ดูยังไงว่าไลน์โดนเพื่อนบล็อก มีวิธีเช็คเองได้ง่ายๆ โดยที่เพื่อนเราไม่รู้ตัวเลย ตามหนึ่งเข้าไปดูกันเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับสำหรับใครที่สงสัยว่าเพื่อนคนนี้ของเราบล็อกเราไว้หรือเปล่า ดังนั้นเนี่ยเราก็ไม่อยากให้เขารู้เราไปแอบเช็คเขาบล็อกเราหรือเปล่าหนึ่งแบ่งเป็น สอง ขั้นตอนในขั้นตอนแรกหนึ่งจะให้ดูกรณีที่เขาไม่ได้บล็อกเราก่อนนะครับ ขั้นตอนที่สองก็จะเป็นในกรณีที่เขาบล็อกเราไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้ไปเปิดที่แอป ไลน์ ของเราขึ้นมาครับ พอเปิดเข้ามาที่ ไลน์ แล้วนะครับ ไม่ว่า ไลน์ ของท่านผู้ชมจะอยู่หน้าไหนก็ตาม ให้ท่านผู้ชมไปกดที่ มุมซ้ายล่างครับ กดไปที่หน้าหลัก iPhone อาจจะเมนูแตกต่างกันนะครับ แต่ให้จำคำสั่งแล้วไปกดตามที่หนึ่งแนะนำนะครับ iPhone อาจจะอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอยู่ตรงข้ามหรืออยู่ด้านบนด้านล่างประมาณนี้นะครับ แต่ให้จำคำสั่งที่หนึ่งแนะนำนะครับ แล้วก็จำโลโก้รูปสัญลักษณ์ พอมาที่หน้าหลักแล้ว ให้เรามาด้านล่างจะมีคำว่า Wallet อยู่ กดไปที่ Wallet เลยครับ แล้วให้เราไปที่ร้านสติกเกอร์ เขาก็จะมีโฆษณาของสติกเกอร์ต่างๆนะครับ เรากดปิดไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเลือกนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับ ในที่นี้นะครับเราจะต้องรู้ก่อนว่าเพื่อนของเราไม่มีสติกเกอร์ตัวไหนอยู่นะครับ ถ้าเกิดบังเอิญเราไปเลือกตรงกับที่เพื่อนมีอยู่ หนึ่งแนะนำให้ส่งเป็น สามถึงสี่ อันไปนะครับ เพื่อจะได้เช็คให้ชัวร์ว่าเขาบล็อกเราอยู่นะครับ ในที่นี้เพื่อนคนที่หนึ่ง จะส่งสติกเกอร์ให้เขา ตอนนี้เขายังไม่ได้บล็อกหนึ่งนะครับ หนึ่งก็เลือกสติกเกอร์ตัวแรกแล้วกันนะครับ หัวกลมดุกดิกตัวนี้ หลังจากนั้นให้เราไปส่งเป็นของขวัญ ให้เราเลือกเพื่อนๆเราเลยครับว่าเราจะเอาเพื่อนคนไหนที่จะส่งของขวัญสติกเกอร์นี้ไปให้เพื่อนคนนั้นก็คือเพื่อนที่เราต้องการจะตรวจเช็คว่าเขาบล็อกเราไว้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ในที่นี้เราไปกดด้านบนครับ แล้วพิมพ์ชื่อเพื่อนลงไป เมื่อเจอชื่อเพื่อนของเราที่เราอยากจะตรวจเช็คแล้วว่าเขาบล็อกเราหรือเปล่านะครับ ให้เราติ๊ก เลือกเพื่อนคนนั้นนะครับ เมื่อเราติ๊กเลือกเพื่อนคนนั้นแล้วนะครับ แล้วให้เราไปกดมุมขวาบนครับ ต่อไป หลังจากนั้นให้เรากดซื้อของขวัญ การส่งแบบนี้เงื่อนไขก็คือเราจะต้องไม่มีเหรียญหรือไม่มีตัวเงินในการซื้อสติกเกอร์ในแอป ไลน์ เป็นการทดสอบดูผลของการส่งการตอบรับเพื่อเราบล็อกหรือไม่บล็อกเราเท่านั้นเองครับ สบายใจได้เลยครับว่าสติกเกอร์หรือว่าของขวัญสติกเกอร์ต่างๆเหล่านี้ที่เราจะส่งไปเนี่ยมันไม่ถูกส่งไปที่เพื่อนเราแน่นอน เราจะดูแค่ผลลัพธ์ของมันเท่านั้นเองนะครับ เรากดซื้อของขวัญ เขาจะขึ้นมาแบบนี้คุณมีเหรียญไม่พอต้องการซื้อเหรียญเพิ่มหรือไม่ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าเพื่อนคนนั้นไม่ได้บล็อกเราครับ แล้วกดยกเลิกออกมาครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนที่สองครับ สำหรับกรณีที่เราโดนเพื่อนเราบล็อกนะครับ ให้เราไปที่ ไลน์ เปิด ไลน์ ขึ้นมานะครับ แล้วเราไปที่ Wallet มุมขวาล่างครับ หลังจากนั้นเข้าไปเหมือนเดิมครับ ไปที่ร้านสติกเกอร์ ไปเลือกสติกเกอร์ครับ ในที่นี้หนึ่งก็จะใช้หัวกลมดุกดิกเหมือนเดิมนะครับ กดเลือกสติกเกอร์ กดส่งเป็นของขวัญ เลือกชื่อเพื่อนของเราที่เราจะเช็คว่าเขาบล็อกเราหรือเปล่า กดต่อไป เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ ไม่สามารถส่งของขวัญได้เพราะเพื่อนคนนี้มีสติกเกอร์ชุดนี้แล้ว ถ้ากรณีแบบนี้นะครับ มีอยู่สองแบบ ก็คือเพื่อนเราอาจจะมีสติกเกอร์นี้แล้วจริงๆก็ได้ ดังนั้นหนึ่งแนะนำให้กดย้อนกลับไปครับ แล้วไปเลือกสติกเกอร์ตัวอื่น ให้ลองทำแบบนี้สัก สี่ถึงห้า สติกเกอร์ เพื่อความชัวร์ว่าเพื่อนเราไม่มีสติกเกอร์นั้นแล้วจริงๆนะครับ ถ้าเกิดประมาณ สี่ถึงห้า สติกเกอร์แล้วยังขึ้นฟ้องแบบนั้นเหมือนเดิมว่าเพื่อนเรามีแล้วมีแล้วมีแล้วนะครับ แสดงว่าเพื่อนของเราบล็อกเราแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการตรวจเช็คนะครับว่าเพื่อนเราบล็อกเราแล้วหรือยังนะครับ แต่ถ้าเพื่อนเราไม่ได้บล็อกนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นแบบกรณีแรกที่หนึ่งทำให้ดูนะครับ ก็คือเงินเราไม่พอ หรือเหรียญเราไม่พอนั่นเองนะครับ
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถรู้ได้แล้วว่าเพื่อนของเราบล็อกเราหรือเปล่า พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
ติดตามเทคนิคดีๆได้ในหนึ่งโมบายมวกเหล็ก บน channel ของ YouTube นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปดีๆมีสาระด้วยนะครับ สวัสดีครับ